มาดูเรื่องของการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และนักฟิสิกส์กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ครับได้เปิดห้องเรียนหลักสูตรฟิสิกส์ทางการแพทย์ที่ศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับและนำหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตซึ่งเป็นหลักสูตรที่บูรณาการทั้งองค์ความรู้และเทคโนโลยีสู่นวัตกรรมครับ
อืม
มารับบริการได้รับการตรวจ
วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้พัฒนาหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาฟิสิกส์การแพทย์เพื่อรองรับการผลิตมหาบัณฑิตสาขาวิชาฟิสิกส์การแพทย์ซึ่งก็จะเป็นสาขาที่ขาดแคลนของประเทศไทยอยู่ณปัจจุบันครับโดยมีวัตถุประสงค์ในการผลิตบุคลากรด้านฟิสิกส์การแพทย์ที่มีความรู้และทักษะในการปฏิบัติที่ก้าวทันต่อวิทยาการด้านฟิสิกส์การแพทย์และวิทยาการด้านอื่นๆแบบคู่ขนานสามารถทำการศึกษาวิจัยและสร้างสรรค์นวัตกรรมในสาขาวิชาฟิสิกส์การแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติครับ
ซึ่งฟิสิกส์การแพทย์นั้นเป็นสาขาวิชาที่นำความรู้และก็กระบวนการทางฟิสิกส์และการคำนวณมาประยุกต์ใช้ในการตรวจวินิจฉัย และก็รักษาผู้ป่วยด้วยรังสีค่ะ ซึ่งนักฟิสิกส์การแพทย์ในโรงพยาบาลก็จะทำงานร่วมกับทีมสหวิชาชีพอย่างใกล้ชิด ในปัจจุบันเทคโนโลยีทางการแพทย์การวินิจฉัยและการรักษาชนิดใหม่ๆ ก็มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ โดยเฉพาะเทคโนโลยีทางด้านฟิสิกส์การแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการตรวจวินิจฉัย การรักษาผู้ป่วยด้วยรังสี เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้แพทย์นั้น สามารถวางแผนการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยสูงสุดอีกด้วยค่ะ
สำหรับหลักสูตรนี้นะครับก็คือหลักสูตรฟิสิกส์การแพทย์วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เราเปิดหลักสูตรนี้เนื่องจากว่า ในปัจจุบันถ้าเราเห็นเนี่ยก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเพิ่มสูงขึ้น นักฟิสิกส์การแพทย์มีบทบาทที่สำคัญมากที่จะมายกระดับคุณภาพเทคโนโลยีทางด้านรังสีนะครับเพื่อใช้ในการวินิจฉัยและก็รักษาผู้ป่วย นักศึกษาที่จบไปเนี่ยจะช่วยเป็นเหมือนกองทัพ ที่สำคัญให้กับ ระบบสาธารณสุขและการแพทย์ไทยครับเพื่อเพื่อทำให้คุณภาพในการรักษาและวินิจฉัยของผู้ป่วยมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นครับก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับด้านของ เรื่องของรังสีนะครับพื้นฐานทางด้านรังสีแล้วก็จะเรียนทางด้านการแพทย์ก็คือเรื่องของ กายวิภาคศาสตร์สรีรวิทยานะครับแล้วก็เราจะเรียนในเรื่องของการวางแผนการรักษาผู้ป่วยที่โดยใช้รังสีนะครับแล้วก็รวมไปถึงการควบคุมคุณภาพของเครื่องไม้เครื่องมือให้มีความถูกต้องแม่นยำก่อนที่จะไปฉายผู้ป่วยครับ
ตัวผมเนี่ยจบทางด้านรังสีเทคนิค ซึ่งจะเป็นงานที่ทำอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้ว แล้วก็ตัวฟิสิกส์การแพทย์เนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรที่จะสามารถเรียนทางด้านรังสีต่อยอดขึ้นไป เพื่อที่จะ เข้ามาทำงานในโรงพยาบาลต่อเหมือนกันนะครับผม ก็คือตัวหลักสูตรเนี่ยก็คือจะให้ความรู้แล้วก็ สร้างนักฟิสิกส์ที่ มีคุณสมบัติทางด้านการทำประกันคุณภาพเครื่องมือ หรือว่าเป็นการวางแผนการรักษาสำหรับคนไข้ที่เป็นมะเร็งนะครับ
มารับบริการได้รับการตรวจวินิจฉัยและการรับยา
หลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินหลักสูตรฟิสิกส์การแพทย์นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรวิชาที่เป็นความต้องการของวงการทางการแพทย์ไทยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วนักฟิสิกส์การแพทย์เนี่ยมีบทบาทค่อนข้างสำคัญในอนาคต ซึ่งจะมีแนวคิดที่เป็นนวัตกรรม สามารถสร้างเครื่องมือหรือว่าระบบต่างๆที่ใช้งานได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อยกระดับศักยภาพการรักษาและระบบสาธารณสุข รวมไปถึงคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ